คือว่าไอ้นาอาจจะเดินกลับมาไม่ถูกได้นะคะ เพราะทุกวันนี้คุณรัตนายังเดินหลงในซอยบ้านอยู่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ใครคะ ใครใครที่ที่หลอกให้คุณนาพาเดินดูนู่นดูนี่ดูนั่น คุณต้องการดูอะไรคะ อืม ไหนพูดดิ อืม จะดูอะไรกันคะ คุณไม่เห็นอะไรหรอกค่ะ เพราะที่นี่มันไม่มีความลับอะไร และถ้าคุณหลอกเด็กที่ซึ่ง เอ่อ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเนี่ย ให้พาเดินดูเนี่ยคุณต้องการอะไรคะ อืม ดูรถแล้วทำไมคะ พาไปดูบ้านพี่พีทดูไปดูบ้านเขาทำไมคะ ทุกวันนี้นางเดินกลับบ้านไม่ถูกเลยค่ะ แล้วบ้านคุณพีทไม่ต้องไปดูค่ะ ไม่มีใครอยู่หรอกค่ะ เขาไปเที่ยวกันหมดค่ะ เขาไปเที่ยวบ้านญาติพี่น้องเขาค่ะ อืม เชื่อรัตนาก็เท่ากับคุณนี่ที่สุดแล้วค่ะไอ้นามันมั่วนะคะ เขาก็พูดตามภาษาของเขาอะค่ะ คุณเข้าใจคำว่าคนคนเราเนี่ยต้องหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่รัตนามันมีแค่สี่สิบ อืม คือคุณจะไปหลอกถามนู้นถามนี่ถามอะไรกันจ๊ะ ดูอะไรกัน หาอะไรกัน เจอไหม เจออะไรไหม <laughs> เจออะไรไหม เออ เห็นอะไรกันไหมคะ เออ ใคร ใครที่ ที่ ที่หลอกให้รัตนาเดินนู่นเดินนี่ดูนู่นดูนี่นั่นเห็นอะไรกันไหมจ๊ะ อ่ะพูด เห็นอะไรไหม เออ เห็นอะไรกันไหม สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ไม่เห็นอะไร คุณก็คุยกับรัตนาได้เหมือนกัน <laughs> นะ เออ ตลก ตลกดีนะคะ เราก็นั่งดูอยู่ดูดิไอ้นาไปทำอะไร อ่ะ ดูดิ มันจะพูดอะไร อืม อยากรู้เรื่องอะไรคะ <coughs> คุณอยากรู้เรื่องอะไรกัน หืม ถามแล้วได้อะไรไหมคะ คุณลอกถามมันมาจะปีนึงแล้วคุณได้อะไรกันไหมคะ คุณได้อะไรกันไหม อืม ไม่ได้ไปค่ะ อยู่บ้านค่ะ บางทีอ่ะ ไอ้นามันก็พูดไปเพื่อเอาใจ พวกคุณล่ะค่ะ แล้วจะบอกให้มันอ่านหนังสือไม่ค่อยออกนะคะ ไม่ได้เรียนหนังสือค่ะ เขาก็เรียนแค่ศึกษาผู้ใหญ่ แค่ไม่กี่ปี ก็ยังเรียนไม่จบด้วยนะคะ อืม ได้อะไรกันไหมคะ เออ มาถามเราเลยดีกว่าเนี่ยของแท้ มานี่ มาถามนี่ อยากรู้อะไรมาถามนี่ อ่า บ้านแม่มีอยู่สี่หลัง อ๋อหลอกให้นาพาดูเหรอใช่ ไปบ้านพีทเจออะไรไหมคะไม่เจอเพราะไม่มีคนอยู่ดูบ้านแม่สามหลังเจออะไรไม่เจอพร้อมด้วยไม่เจอรถออยอีกต่างหากเพราะว่าคุณออยเขาเอาญาติเขามาขับรถกลับไปแล้ว เป็นไงคะแล้วไปดูบ้านหลังนี้ก็ไม่มีใครอยู่เจออะไรไหมคะ ไม่เจอ อืม มาถามนี่มาถามเนี่ยเนี่ยตอบตรงด้วยตอบจริงด้วย ไม่ต้องไปถ่ายนานใครนานไม่รู้เรื่อง ไม่ได้ ลาม ไม่ต้องไปถ่ายนานใครนานไม่รู้เรื่อง ไม่ได้ลามาคุณให้รัตนาพาเดินดูนู่นดูนี่ดูนั่นน่ะ คุณเห็นอะไรไหมแค่นั้นเอง อย่าไปทำให้เด็กมันต้อง เอ่อ ประสาทเสียเลยค่ะบางทีมันอาจจะพูดไปก็เอาใจพวกคุณนั่นแหละคุณไปหลอกถามมันมันอ่านออกมั่งไม่ออกมั่งเงี้ยถูกปะล่ะ เออถ้าคุณเชื่อคุณรัตนาคุณก็ไม่เต็มร้อยอะค่ะ คนเรามันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แต่นานะมันแค่สี่สิบถ้าใครเชื่อไอ้นาก็แสดงว่าคนได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <coughs> เจออะไรไหมคะ อ้าวใครที่ลอกถ่ายนามาดิมาคุยกันนี่เออ มานี่มาคุยนี่ถามไอ้นาอะไรมั่งอ่ะใครได้ยินมั่งว่าใครถ่ายนาว่าอะไรมั่ง มีบ้านพี่เจมส์บ้านพี่เจมส์บ้าบออะไรคะพี่เจมส์เขามาอยู่บ้านแม่ใหม่ค่ะนะคะบ้านหลังนี้ซื้อไว้ซื้อจากเอ่อคุณหมอไว้เขาย้ายไปอยู่ราชบุรีเพราะว่าลูกเขาต้องไปเรียนราชบุรีเขาก็เลยซื้อต่อไว้ซื้อต่อไว้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรทีนี้เจมมาเล่นลิเกแถวนี้ก็มองว่าไปกลับสัตหีบมันไกลก็เลยให้เจมนอนนี่จบไหมคะ คนไหนคะจะถามว่าอะไรมาถามนี่มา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 ถามนี่ คนถามหายไปหมดแล้วอ้าวเหรอแพรวเขาถามว่าอะไรมั่งไหนบอกป้าดิ เห็นเปล่าเดี๋ยวป้าตอบให้ตรงนี้แหละเดี๋ยวฝากไปบอกต่อๆกัน ถามทำไมคะบ้านหนูอยู่ตรงข้ามแต่หนูไม่อยู่หนูไปเล่นลิเกคุณจะถามเอาอะไรคะเอาสวรรค์วิมานอะไรคะ สวัสดีค่ะ อ้าวถาม ทีนี้ไม่ถาม พาดูบ้านคนดูจะไลค์เยอะ อ๋อ บ้านพี่หนูหลังไหนก็หลังเนี้ยค่ะทำไมคะ สวัสดีตอนค่ำค่ะ อืม ที่บ้านมีบ้านอยู่สี่หลังค่ะ เออแม่ใหม่มีบ้านสี่หลังค่ะมีแม่ใหม่อยู่หลังหนึ่งนุหลังหนึ่งแนทหลังหนึ่งอีกหลังหนึ่งไม่มีคนอยู่ ซื้อเอาไว้ค่ะแล้วก็พอดีไม่มีคนอยู่ปุ๊บเจมาเล่นลิเกแถวนี้ก็เลยให้เจมาพัก บางทีเจไปนอนกรุงเทพก็ไม่มีคนพักมีอะไรไหมคะคนถามหายห่วงหมดเลยค่ะแม่ <laughs> ถามว่าอะไรบ้างใครได้ยินบ้าง น้องนุนอนบ้านไหมเห็นแวบๆจะนอนได้ยังไงคะก็เขาไปเล่นลิเก ฮะ แล้วจริงๆอ่ะเราจะไม่ค่อยได้กลับบ้านเลยค่ะเพราะว่า ขี้เกียจก็เช่าโรงแรมนอนกันที่นู่นที่นี่ที่นั่นเหมือนทัศนาจรไปในตัว มาค่ะใครอยากถามอะไรมาถามนี่ไม่ต้องถ่ายนะคุณถามไม่นานนะคุณไม่ได้อะไรด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้ความจริงเพราะตัวไอ้นายเองมันก็ไม่เต็มอยู่แล้ว คนที่ลอกถ่ายนานะไม่เต็มก็หนักกว่าไอ้นายอีกอืมคุณต้องการอะไรคะจะดูอะไรเหรอคะวันนี้รถน้องออยไม่อยู่พูดอะไรดีอ่ะ เออ วันนี้รถน้องออยไม่อยู่พูดอะไรดีคะ วันนี้ไม่เจอรถใครเลยไม่เจอรถคนแปลกๆเลยจะพูดอะไรดี เราจะพูดอะไรกันดีเอ่ย หืม วันนี้จะพูดเรื่องอะไรดีจ๊ะ ทำไมจ๊ะ อยากรู้ไปหมดอยากรู้ยันมดไม่สบายอ่ะ ถามทำไมโอ้ไม่มีปัญญาออกให้ด้วยค่ะ บางทีไม่ออกให้ด้วยแต่ปากดี เนี่ยแล้วก็บอกแม่ใหม่ปากจัด ก็มันเป็นท่านอย่างเงี้ย ถามว่าพ่ออยู่พ่อไม่อยู่ค่ะคุณพ่อชอบเที่ยวนะคะคุณพ่อไปกับคุณแนทค่ะ มาถามอีก อืมมานี่มาถามนี่ คุณคุณให้รัตนาเปิดดูบ้านนู้นวันนี้เจออะไรไหมคะไปบ้านคุณพี่เจออะไรไม่เจอว่างเปล่าเพราะบ้านคุณพี่เขาไปเที่ยวกันหมดค่ะเขาไม่ได้เอาเวลามานั่งอะไรต่ออะไรกันหรอกค่ะเขาไปเที่ยวกันหมดนะคะเออวันหยุดเขาก็พาแม่พาน้องชายเขาไปเที่ยวพี่ป้านาอาเขาพากันไปเที่ยวนะคะ แล้วก็บ้านนุก็ จะมีรถเอาผาดจอดหนึ่งคันรถเก๋งน้องนุหนึ่งคันรถเชฟหนึ่งคันค่ะแล้วก็หกล้อจอดอีกหนึ่งคันวันนี้ไม่มีรถน้องออยนะคะ อืม ถามจะปีหนึ่งแล้วใช่จะลอกถามมันเพื่ออะไรสู้คุณลอกถามมันคุณถามไว้นะนะมีตังกินข้าวไหมเดี๋ยวป้า โอนตังให้เดี๋ยวพี่โอนตังให้นะอย่างนี้จะดีกว่า คุณแม่พี่สมัยวันนี้ไม่มีรถเออวันนี้ไม่มีรถน้องออยด้วยทำไงกันดีอะคะ จะพูดเรื่องอะไรกันดีอะ เออนะ วันนี้ไม่มีเรื่องพูดเลยไปเปิดบ้านที่เจมอยู่ก็ไม่มีอะไรให้จับผิดเลย <laughs> อะไรกันดีคะ ถามว่าเป็นซอยหมู่บ้านหรือเปล่าเป็นหมู่บ้านค่ะหมู่บ้าน ซี เค ปักแรดซอยหนึ่งนะคะอ่ะว่าไงคะ ไอนาจะรู้จักหรือเปล่าไม่รู้ ซี เค ปักแรดซอยหนึ่งอ่ะ อ่ะมาฟังอยากรู้อะไรอีกคะมานี่มานี่มานี่ไม่ต้องไปถ่ายนาหรอกค่ะไอนามันก็เอาใจคนแฟนคลับเขาไป อยากมีเพื่อนคุย เออ วันนี้ไม่เจอรถใครเลยทำไงดีอะเฮล <laughs> เออถามหน่อยได้กี่ตุงแล้วอ๋อพี่สมคิดจะไม่ได้สักตุงค่ะ มีการให้พาเดินไปบ้านนั้นบ้านนี้ไม่เจอใครเลยแพลวเดินไปแล้วไม่เจอใครหรอกค่ะเพราะว่าเที่ยวบนบ้านคุณพีทเขาก็ไปเที่ยวบ้านญาติเขาพาญาติแม่เขาน้องเขาแล้วก็อาเขาไปเที่ยวบ้านญาติไปทานข้าวกันที่นู่นนะคะแล้วก็บ้านแนทก็มีรถเก๋งจอดอยู่หนึ่งคันก็คือบ้านแนทค่ะเอ่อแนทจอดไว้นะคะเพราะว่าแนทเอาพาดไปงานนะคะ เอ่อก็เลยเอารถเก๋งจอดไว้ที่คุมผ้านั่นรถแนทนะคะไม่ใช่รถคนอื่นนะคะแล้วก็มาบ้านนุก็จะมีรถจอดอยู่สี่คันเอาพาดแล้วก็ฮอนด้า คันหนึ่งแล้วก็เชฟกระบะสี่ประตูคันหนึ่งแล้วก็หกล้อคันหนึ่งแล้วก็บ้านที่เจมอยู่ดับไฟมืดเพราะไม่มีคนอยู่นะคะแล้วก็บ้านแม่ใหม่จะมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หนึ่งคันโอเคไหมคะ <coughs> นุ่นเคยไปเที่ยวเปล่าคะโอ้มาบ่อยค่ะเขามาหมดละค่ะเพราะแม่พี่น้องเขามาเที่ยวบ่อยค่ะถ้าว่างก็มาคุยกันมาเที่ยวมาซื้อของมาแต่กระโปรงบ้านโป่งมาซื้อนู่นที่นี่ค่ะ เป็นไงคะขอบคุณค่ะหนึ่งแดง คนอะไรเขาจะไม่มาเที่ยวบ้านกันเราจะไปเที่ยวบ้านเขาเลยแล้วเขาเป็นจะผิดอะไรที่เขาไม่มาเที่ยวบ้านเรา ละเอียดไหมคะ <laughs> แฮวไม่เจอรถใครเลยเออสมน้ำหน้า จะดูรถสักหน่อยวันนี้รถออยก็ไม่อยู่เออจะผิดเรื่องอะไรกันดี จะผิดเรื่องอะไรกันดีครับพี่น้อง เออ พอเจ้าของบ้านไลฟ์ไม่ถามเออมาถามนี่มาถามนี่เออ วันนี้ไม่เจอรถใครด้วยแพรวรถน้องออยเราก็บอกว่าเขาฝากไว้เขาจะขับไปยังไงสองคันเขาก็ให้ญาติเขาขับกลับไปแล้วนะคะ เรียบร้อยไม่เจอรถใครเลย <laughs> เอาไงกันดีจ๊ะ เออมาถามแล้วอยากรู้อะไรอีกมาน้องนุ่นเคยมาเที่ยวมาดิคะอยู่รู้จักกันมาตั้งห้าปีทำไมเขาจะไม่เคยมาเที่ยวบ้านเราอืม เรียบร้อยไหมคะ เออ แล้วบ้านพี่เจมส์ อุ้ยขอบคุณคุณสมคิดค่ะเห็นได้สามใบแล้วแม่ต้องจดต้องจดวันนี้วันนี้คงต้องจด <laughs> มาถามกันมาถามนี่ไม่ต้องถ่ายนาแล้วค่ะมานี่ เออมาถามนี่ดีกว่าสนุกกว่าเยอะไม่ต้องไปถ่ายนาแล้วค่ะ มานี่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 เออ ชัดเจนไหมคะเดี๋ยวพาไปดูก็ได้เอาไหมเอาไหม เออได้สามใบแล้ววันนี้ ไม่อดแล้วมีตังค์ซื้อข้าวให้นากินแล้วเดี๋ยววันนี้ได้ตุ้งเท่าไหร่ตังค์ซื้อข้าวให้นากินให้หมดเลยให้มาให้นาไปกินหมูกระทะด้วย เออสู้คุณมาถ่ายนาคุณนไลนาเนี่ย คุณถ่ายนาอยู่บ้านมีตังค์กินข้าวไหม อ่าคำถามละหนึ่งแดง ค่าไฟตุ้งค่าไฟให้ด้วยใช่ไอนาใช้เน็ตที่บ้านด้วยนะคะแล้วก็เปิดไฟนอนทั้งคืนค่ะมาคนละหนึ่งคำถามมาค่ะ <laughs> ถามละหนึ่งแดงมานี่อีกคนที่ถ่ายนานะมานี่แล้วก็จ่ายตังค์มาด้วยมา อืม สู้เข้าไปถามไอ้นาเนี่ยถามไอ้นากินข้าวยังมีตังค์กินข้าวไหมเดี๋ยวป้าให้ตังค์เดี๋ยวพี่ให้ตังค์เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ให้ตังค์ไปกินหมูกระทะนะเอออย่างงี้ดิมาดิ ตายวันนี้อุตส่าห์เล่นทีเผยนะอะไร ดันไม่เจอรถใครอีกโถชีวิต เก้อไปเลย <laughs> เออ <coughs> เฮ้ย เลยเก้อไปเลยไม่เจออะไรเลยไม่รู้จะจับผิดอะไรนี่จะไปดราม่าเรื่องอะไรดีทีนี้ <laughs> เออเกิดแต่ใจนะป่านนี้นากลัวถูกด่าแล้วค่ะรับไปแล้วเข้าเต็นท์ไปแล้ว แม่ขำสะใจมาก เอาจริง เออถามมันสู้ถามมันสักคำดีกว่าว่านามีตังกินข้าวไหมนาอยากกินหมูกระทะไหมเดี๋ยวป้าเลี้ยงเออ ไม่เจออะไรเลย เรียบร้อย <laughs>